ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าในช่วงเดือนรอมฎอนนี่ก็ผ่านมาจาก แค่แค่สิบวันแหละเพื่ออ่าเกือบเกือบจะไปครึ่งทางแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปแล่บรรยากาศที่ตลาดรอมฎอนนะคะซึ่งนายอำเภอหาดใหญ่ค่ะเรียกว่าลงพื้นที่ไปนะคะนายอำเภอหาดใหญ่ค่ะได้พบปะเยี่ยมเยียนพ่อค้าแม่ค้าและก็พี่น้องชาวไทยมุสลิมในตลาดรอมฎอนวงเวียนนำพลูค่ะพร้อมทางตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจอิหมัมมัสยิดมัสยิดเมาะมุสลิมชุมทางหาดใหญ่ค่ะในการที่จะคัดเลือกอิหมัมที่มีงานดีเด่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี
เกือบจะครึ่งทางแหละ ค่ะ อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายเอกยังอภัยณ songkhla นายอำเภอหาดใหญ่ค่ะพร้อมด้วยนางมุกดายังอภัยณ songkhla และก็หัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนพ่อค้าแม่ค้าและก็พี่น้องชาวไทยมุสลิมภายในตลาดรอมฎอนบริเวณวงเวียนนำพูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะประชาชนต่างก็ออกมาจับจ่ายซื้ออาหารและก็ขนมข้าวหวานเตรียมที่จะไปละศีลอดกับครอบครัวกันจำนวนมากเลยโดยระหว่างทางค่ะนายอำเภอหาดใหญ่พร้อมด้วยภริยาเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยและก็พบปะกับประชาชนอย่างเป็นกันเองค่ะ
จากนั้นนายอำเภอหาดใหญ่ในฐานะประธานกรรมการคัดเลือกอิหม่ามดีเด่นระดับอำเภอพร้อมคณะก็ได้เดินทางเข้าพบนายฟีอีเฮมมันอิหม่ามประจำมัสยิดมัดยะเมาะมุสลิมชุมทางหาดใหญ่ซึ่งได้รับการคัดเลือกอิหม่ามที่มีผลงานดีเด่นระดับอำเภอตามโครงการคัดเลือกอิหม่ามดีเด่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยคัดเลือกอิหม่ามดีเด่นจังหวัดละห้าคนค่ะข้าวฟ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อรับพระราชทานรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งการพบปะในครั้งนี้นะคะก็เพื่อจะหารือแล้วก็แลกเปลี่ยนให้คำปรึกษาให้กับอิหม่ามประจำมัสยิดมัดยาเมาะมุสลิมชุมทางหาดใหญ่ซึ่งก็จะเป็นตัวแทนของอำเภอหาดใหญ่เพื่อจะได้รับทราบแนวทางและเกณฑ์การประกวดต่างๆของระดับจังหวัดในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้ด้วยนั่นเองค่ะนี่นะคะก็เพื่อจะไปพบปะพี่น้องประชาชนที่บริเวณชุมชนมัดยาเมาะแถวนั้นด้วยแล้วก็ไปพบกับตัวแทนของอิหม่ามที่เขาเรียกว่าได้รับการคัดเลือกให้มีผลงานดีเด่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะเข้ารับรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนั่นเองนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม